สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รอรับชม EP ที่ 4 เนาะ นี่ก็หลังจากหายไป 1 เดือนเต็มเลยเนาะ เพราะว่าเอมี่เนี่ยได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวแล้วก็คุณแม่ที่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ ช่วงที่หายไปเอมี่ก็ได้มีโอกาสเนาะไปทำบุญหลายๆที่เลยค่ะได้ไปทำสังฆทานชุดใหญ่ไปทำบุญร่วมสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็ได้แวะห่มพระธาตุเจดีย์ที่วัดบางธงจังหวัดพังงาก่อนที่จะกลับมามาเลเนี่ยนะคะ ก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ เอมี่ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญกับเอมี่ด้วยนะคะ เมื่อเราเนี่ยได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วนะคะจิตเราเนี่ยมีความยินดีในบุญนี้ก็จะเกิดอานิสงส์ค่ะนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะหลวงปู่ดูพรหมปัญโยท่านสอนให้เราเนี่ยรู้จักสร้างบุญให้เกิดอานิสงส์สูงได้โดยไม่ต้องใช้เงินค่ะ เอมี่ขออภัยเพื่อนๆนิดนึงนะเพราะว่าเสียงไม่ค่อยดีวันนี้เพราะเนื่องจากว่า ตอนกลับไปเมืองไทยเนี่ยก็ เป็นภูมิแพ้นะคะแล้วก็กลับมาเนี่ย ก็ยังไม่ได้หายดีนะคะแต่ว่า มันถึงเวลาที่จะต้องทำคลิปที่4มันเลยต้องทำค่ะนะคะก็โอเคค่ะทีนี้อิ่มบุญแล้วเรามาสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรกันดีกว่าค่ะว่า บุญนะคะที่เราทำไปให้อุทิศไปให้เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาได้รับหรือเปล่า รับแล้วเนี่ย พร้อมที่จะอโหสิกรรม ให้กันและกันหรือไม่ยังไงนะคะ ก็นี่เลยค่ะเอมี่มี ไพ่ทั้งหมด3กองเช่นเคยนะคะ หมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3ค่ะให้เพื่อนๆรวมจิตให้นิ่งเป็นสมาธิแล้วก็เลือกไพ่มา1กองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูหน้าไพ่กันก่อนนะคะเอมี่สุ่มหยิบหน้าไพ่มาให้นะคะ จะมีไพ่นะคะ Moonology ไพ่นี้นะคะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยเพื่อนๆได้ไพ่ Communication is Key นะคะไพ่9ดาบ ไพ่10ไม้เท้าแล้วก็ตามด้วยไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ เอมมี่ขอสรุปจากหน้าไพ่นะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาได้รับนะคะคุณค่อนข้างมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะรอบกายเลยแหละ แล้วคุณก็ เหมือนจะทราบเหมือนจะรู้ตัวแล้วก็ได้พยายามทำบุญอุทิศ บุญกุศลเนี่ยไปให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะนะคะเห็นได้จากไพ่10ไม้เท้านะคะ คุณพยายามมากๆแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขายอมรับแค่4ไม้เท้าเองอะเนี่ยจากอันเนี้ย เราเห็นแล้วว่าเขารับแค่4คุณโอ้โหทำเยอะเลยแต่เขาให้แค่4นั่น เอมี่มองว่ายังมีบางส่วนนะคะยังมีเจ้ากรรมนายเวรบางส่วนเนี่ย ที่เขาไม่ยอมรับนะคะ หรือยังมีมิจฉาทิฐิอยู่ในใจคืออาจจะ ยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ยังไม่ยอมรับบุญกุศลที่คุณเนี่ยได้ทำไปให้นะคะจากไพ่หลักเนี่ยมันขึ้นมาเป็น communication is key นี่หมายถึงว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณนะคะอาจจะมาดูกันนะคะว่า มันมีอะไรยังติดค้างกันอยู่ถึงยังไม่ ยอม เปิดรับในบุญกุศลนะที่คุณได้อุทิศทำไปให้นะคะเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะเพื่อสื่อสารว่า เขาต้องการจะสื่อสารอะไร เอมี่ขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะแล้วก็จะหยิบขึ้นมานะคะ3ใบ2นะคะ ไพ่นี้ติดขึ้นมา3ใบค่ะเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ เอมี่จัดเรียงหน้าไพ่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูกันนะคะว่า หน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้ขึ้นมาก็คือ6เหรียญ3ถ้วยแล้วก็ตามด้วยไพ่ Temperance นะคะ เอมี่ขอสื่ออย่างนี้ค่ะว่า บุญกุศลนะคะที่คุณได้ทำไปอุทิศไปเนี่ยเขาก็ได้รับแหละนะคะแต่เขาต้องการให้คุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่า ไพ่ที่มันขึ้นมาว่า communication is key เนี่ยมันบ่งบอกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความชัดเจนในการเจรจาติดต่อ หรือคำพูดคำจาอะไรเนี่ยที่มันยังคลุมเครืออยู่ที่คุณยังไม่ทำให้มันชัดเจนขึ้นมานะคะ คือตรงนี้เขาอยากให้คุณเนี่ย แก้ไข นะคะเอมี่มองอย่างนี้เนาะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยชอบการเปลี่ยนแปลงการผจญภัยนะคะค้นหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอไม่ชอบอะไรที่มันแบบ ซ้ำซากจำเจเนาะ ต้องคอยแบบปรับปรุงตัวเองให้ตามสมัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นคนชอบเดินทางนะคะ โดยนิสัยเหล่านี้มันทำให้คุณเนี่ยได้พบเห็นสิ่งใหม่ๆอยู่เนืองๆนะคะ เลยทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่มีมุมมองทัศนคติ ที่ไม่ค่อยเหมือนใคร บางครั้งก็อาจจะแบบ เถียงคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปมาเยอะเราเห็นมาเยอะบางทีเราคิดว่าเรารู้เยอะกว่าคนอื่นอะไรแนวนี้เนาะมันเลยส่งผลให้คุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อย ชัดเจนในบางเรื่องทีนี้เอมมี่มองมาเป็นในเรื่องอะไรเนี่ยไพ่สามถ้วยขึ้นมานะคะเลยมองไปที่ ความสัมพันธ์นะคะระหว่างคู่ครองคนรักแฟนนะคะ คืออาจจะมีปัญหาติดอยู่ตรงนี้ที่ แบบว่าเลือกไม่ได้สักทีว่าฉันจะไปทางไหนจะลงหลักกับใคร เนี่ยควงอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาคือเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ไม่กล้าพูดไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเลือกใคร นะคะคือประมาณอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ปัจจุบันนี้อาจจะเนาะ <laughs> มีหลายคนทำกันแต่อยากให้เพื่อนๆคิดไว้นะคะว่าอันนี้คือมันผิดศีลข้อที่3นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ คีย์ที่มันบอกขึ้นมาว่า communication is key อันเนี้ยเขาสื่อมาว่า ให้คุณเนี่ยหนักแน่น นะคะชัดเจนตัดสินใจบอกกล่าว นะคะไปเลยนะคะว่า คุณต้องการ ที่จะเลือกเดินไปทางไหน ถ้าคุณเนี่ยทำตรงนี้ได้นะคะมีความชัดเจนในการสื่อสารในการเจรจานะคะ ไม่คลุมเครือนะชัดเจนไปเลยคุณเนี่ย คุณก็อาจจะแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านกรรมที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ได้นะคะ แนะนำให้ใช้สติ พิจารณาให้รอบคอบนะคะอย่าใจร้อนอย่าปุบปับเนี่ยนิสัยคุณจะเป็นแบบนี้ ชอบอะไรที่มันแบบปุบปับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะใช้สติค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาแต่ไม่ใช่แบบว่า ยื้อไปเพราะว่าฉันก็ยังเลือกไม่ได้ไม่ใช่นะคะ คุณต้องชัดเจนนะคะว่าเนี่ย มันสื่อมาแล้วว่าเนี่ยสองคนเนี่ย คุณจะเลือกใคร เมื่อคุณได้ ชัดเจนในการเจรจาสื่อสารคือหมายถึงบอกกล่าวให้กับทุกฝ่ายเนี่ยได้เข้าใจสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่านะ ฉันตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินฉันแบบนี้เนี่ยอย่าใจอ่อน นะคะอย่าใจอ่อน ไม่ใช่พูดไปปุ๊บเห็นเขานั่งน้ำตาร่วงอันนู้นอันนี้เอ้าใจอ่อนกลับไป ลูปเดิมอีกคุณก็จะวนเวียนอยู่กับกรรมนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะ จากไพ่เนี่ยนะคะเอมี่ก็จะสรุปให้คุณอย่างนี้นะคะว่าถ้าคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ชีวิตคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการเงิน นะคะ คือคุณอาจจะหนักอกหนักใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนตัวคุณเองนะคะแก้ไขนิสัยแล้วก็จัดการกับปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยเอมี่ มองจากไพ่เนี่ยคือเหมือนกับว่าปัญหาทางด้านการเงินที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยก็จะคลี่คลายไปด้วยในตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้คุณเนี่ย ค่อยๆคิดพิจารณานะคะแล้วเอมี่เชื่อว่าคุณเนี่ยจะพบกับทางออกที่ถูกต้องนะคะเลือกทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย นะคะ เอมี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่1นะคะให้ ผ่านนะคะ อุปสรรคนะคะกรรมอันนี้ที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ย ได้ไพ่อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่นี้เราได้เป็น the energy is gaining momentum นะคะ อู้ เหมือนกัน เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ หน้าไพ่ ค่อนข้างที่จะคล้ายกองที่1นะคะ ก็แปลกดีเนาะแต่ว่าเอมี่ขอสรุปให้ฟังแบบนี้ค่ะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยที่เขาอยู่รอบตัวคุณเนี่ย เขาก็ได้รับบุญกุศลนะที่คุณเนี่ยได้อุทิศส่งไปให้นะคะ แต่ยังมีนะคะบางสิ่งบางอย่างนะที่ยังไม่ยอมปล่อยคุณนะยังคงมัด คุณเอาไว้ไม่ยอมปล่อย นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณนะยังคงต้องเผชิญกับผลกรรมนะที่คุณได้ทำไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย เอมี่ นะคะไม่อยากให้คุณเครียดไม่อยากให้คุณคิดมากหรือวิตกกังวลใดๆนะคะ ให้คุณเนี่ยทำใจให้ ยึดติดอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะเราก็จะไม่ไปกังวลกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง คิดเสมอว่าถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี ผลที่จะตามมาในอนาคตเนี่ยก็จะส่ง ให้เป็นผลดีตามมาหรืออย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะเราได้สร้างกรรมเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องรับให้ได้กับผล ของมันนะคะ อะไรที่จะต้องสูญเสียก็ให้ปล่อยวาง อะไรที่ทุกข์ทรมานก็ให้พยายามออกห่างจากสิ่งนั้นนะคะหรือถ้าเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายซึ่งมันยากที่จะเดินออกห่าง ก็ให้ทำใจยอมรับและสร้างนะสร้างกำลังใจที่ดีสร้างพลังบวกนะคะให้กับชีวิตของตัวเองเนี่ยที่จะก้าวต่อไปเพื่อที่จะหาทางรักษา นะคะปฏิบัติภาวนาเพื่อให้มีสติแล้วก็เกิดปัญญานะคะหาทางออกที่ดีให้กับตัวคุณเองนะคะ คือไพ่ใบแรกเนี้ย บอกมาค่อนข้างชัดเจนเนาะว่า the energy is gaining momentum นะคะก็คือ การที่คุณเนี่ยถูกผูกติดนะคะให้ห้อยหัวอยู่แบบเนี้ย นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดติดขัดทำอะไรก็ไม่ได้นะว่าถูกห้อยหัวผูกติดอยู่แบบนี้เนี่ย ให้คุณมีสตินะคิดว่า กาย ที่ถูกผูกมัด แต่จิตของคุณเนี่ยไม่ได้มีอะไรผูกมัดเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะ สร้างนะคะสร้าง กำลัง นะคะให้จิตของเรา เมื่อจิตของเพื่อนๆเนี่ยมีกำลังนะคะมีกำลังมีสติ ปัญญาก็จะเกิดนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้คิดออกคิดได้ว่า สเต็ปต่อไปเพื่อนๆควรจะทำอย่างไร เพื่อนๆควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไร หรือเพื่อนๆควรจะ รักษา ตัวเองสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอย่างไร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอมี่เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้สติ นะคะ ปัญญา แล้วก็ หาทางออก ที่สว่าง ที่ถูกต้อง ให้กับปัญหาให้กับกรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอมี่ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะอีก3ใบนะคะเพื่อดูว่า เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาพร้อมไหมที่จะอโหสิกรรมให้กับเพื่อนๆกองที่2หรือมีคำแนะนำที่จะบอกกล่าวไหมว่าเธอต้องทำอย่างนั้นสิเธอต้องทำอย่างนี้สิอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวขอสุ่มหยิบมา3ใบเนาะ1 2 3โอ้โห ได้ไพ่ใบเดิมเลยค่ะ อันนี้ไพ่ใบที่2นะคะ และไพ่ใบที่1 Strength โอเค นะคะเพื่อนๆก็ได้เป็นไพ่ใบStrength Queen of Cups แล้วก็ The Hangman ค่ะ จาก หน้าไพ่นะคะเอมี่ขอสื่อแบบนี้นะคะว่า สิ่งที่เพื่อนๆกองที่2กำลังเผชิญอยู่นั้นเนี่ย มันเป็นกรรมที่เพื่อนต้องยอมรับนะคะคือไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ด้วยการสร้างนะคะสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ เรากำลังเผชิญอยู่หรือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ถ้ากายสังขารเราเนี่ยไม่อำนวยให้ใช้จิตทำงานแทนค่ะนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะมันคิด พิจารณาภาวนา ให้เกิดแสงสว่างแล้วหาทางออกที่ถูกที่ใช่ให้กับชีวิตนะคะ ถึงแม้ร่างกายจะอ่อนแอนะคะแต่จิตใจเราเข้มแข็งเนี่ย เราจะสามารถก้าวผ่านจุดนี้นะคะไปได้นะคะ ไพ่ keyword นะใบแรกที่เพื่อนๆเลือกมานี่ก็คือ the energy is gaining momentum อันนี้ล่ะค่ะคือคำตอบนะคะ เอมี่ก็ ขอเป็นกำลังใจนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยก้าวผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่3นะคะก็นี่เป็นไพ่นะคะที่เอมมี่ได้ทำการอธิษฐานแล้วก็สุ่มเลือกมานะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยได้หน้าไพ่อะไรกันบ้างเริ่มจากใบแรกนะคะ โอเคอันนี้คือ your commitment is being tested นะคะมาดูไพ่ใบนี้กันค่ะ The Tower Eight of Swords นะคะ 8 ดาบ แล้วก็ 10 ดาบ จากหน้าไพ่นะคะของเพื่อนๆกองที่3เนาะ เอมี่ขอสรุปแบบนี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกองที่3เนี่ยกำลังเผชิญอยู่ เปรียบเสมือนบททดสอบชีวิตอะค่ะ เพื่อนๆกำลังเผชิญปัญหารุมเร้ามากมาย คือแบบมีมาทุกด้านเลยนะคะ แทบจะหาทางออก ให้กับตัวเองไม่ได้เลย คือมืดไปหมด เหมือนที่เราเรียกมืดแปดด้านนะคะ หันไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา โดนทิ่มแทงจนแบบ ลุกไม่ขึ้นน่ะ ทำอะไรก็ ไม่สำเร็จนะคะ ล้มเหลวพังพินาศไปหมดนะคะ เพื่อนๆกองที่3เคยคิดแบบนี้หรือเปล่าเอ่ย ว่า กรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม ก็ขอยอมรับ และชดใช้ให้หมด จบสิ้นกันไปในภพชาตินี้ เนี่ยประมาณนี้หรือเปล่าคะเคยคิดในแนวนี้ไหมเพราะว่าจากหน้าไพ่ที่เปิดได้มานะคะแล้วพร้อมกับ keyword อันเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณเคยอาจจะเคยแบบเคยคิด เคยอธิษฐาน หรืออาจจะแบบ เคยขอขมากรรม ไปในแนวนั้นน่ะแล้วเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยก็คือแบบ อาจจะเป็นแบบเนาะ ตรงๆเลยคือ <laughs> คุณขออะไรมาคุณอธิษฐานอะไรมาคุณบอกอะไรมาก็จัดให้ นะคะ แต่เอมมี่อยากให้เพื่อนๆคิดแบบนี้นะคะว่า ไม่ว่าอะไรที่เกิดกับตัวเราเนี่ยณปัจจุบันวันนี้เนี่ยมันเป็นผลค่ะผลจากอดีตที่เราเคยทำมาซึ่งอดีตของเราเนี่ย ไม่รู้ว่ามันผ่านมานานเท่าไหร่นะเราบอกไม่ได้ ชาตินี้ ชาติที่แล้วชาติก่อนหน้านู้นคือเราไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้นะคะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยเราก็ต้องเผชิญกับผล ของกรรมที่เราได้สร้างไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านเลย สอนนะคะแล้วก็ให้แนวทางมาว่าให้เราเนี่ย ทำจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันขณะเนี่ยให้ดีที่สุด เพื่อที่นะคะเพื่อที่จะส่งผล นะคะ ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยให้ดีตามมา หรือผ่อนหนักเป็นเบา นะคะ ท่านให้นะคะ กุญแจ ชีวิตมากับ ทุกคนน่ะนะคะคือทานศีลภาวนา อันนี้คือสำคัญเลยค่ะเป็นกุญแจชีวิตนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยกองที่3เอมมี่แนะนำเนาะที่เพื่อนๆกองที่3เนี่ยควรนำมาใช้นะคะเพื่อเป็นแสงสว่างส่องทางให้ชีวิตของเราค่ะนะเราจะได้ไม่หลงทาง เอมมี่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เข้มแข็งนะคะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาแล้วก็เผชิญกับชะตากรรมที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่หรือกำลังจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้เนี่ยให้ได้นะคะ เพื่อนๆกองที่3เนี่ยกำลังเผชิญค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสทีเดียวเนาะเอมี่เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเอมี่จะขอ หยิบไพ่เพิ่มเติมอีก3ใบนะคะดูว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยต้องการจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรแนะนำบอกกล่าวเพื่อที่จะอโหสิกรรมให้กันได้นะคะขอหยิบมา3ใบ เปิดหน้าไพ่นะคะ Ten of Swords เนี่ย ก็ไพ่ใบเดิมเลยค่ะ Strength แล้วก็ตามด้วย Six of Pentacles นะคะ6เหรียญนะคะไพ่ Strength แล้วก็ไพ่10ดาบ จากหน้าไพ่นะคะของเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ เอมี่ขอสรุปเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันหนักหนามากมายนะคะทุกรอบด้านนะคะเพราะว่ามันเป็นกรรมของคุณนะคะคุณก็ต้อง ทำใจให้รับกับมันได้นะคะ ทีนี้เนี่ย การเดินนะคะออกจากความมืดมนเนี่ยมันต้องอาศัยพลังแห่งแสงสว่าง นะนำทางคุณออกไป บททดสอบชีวิตครั้งนี้ มันต้องอาศัยกุญแจชีวิต ที่มีติดตัวคุณมานะคะให้คุณนำมาปรับใช้ให้ถูกทางถูกวิธี ทานศีลภาวนาต้องหมั่นทำหมั่นสร้างค่ะ พลังแห่งแสงสว่างจากการให้ทานเนี่ย มันเหมือนกับคุณยิ่งให้คุณยิ่งได้รับและมันเป็นพลังแห่งแสงสว่างวนเวียนเหมือน infinity เลยค่ะไม่มีวันจบสิ้นนะคะตราบใดที่คุณหมั่นทำหมั่นสร้าง ยิ่งให้คุณยิ่งได้คืนค่ะนะคะ ต่อไปก็คือความแข็งแกร่งนะคะทางกาย จากการรักษาศีลค่ะ เรารักษาศีล ศีลรักษาเรานะคะ ให้จำเอาไว้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เราไม่เบียดเบียนใครก็ไม่มีใครเบียดเบียนเรา นะคะ และท้ายสุดก็คือการภาวนาค่ะ การภาวนาเนี่ยมันเป็นเหมือนแสงสว่างอันยิ่งใหญ่สว่างไสว ไปทั่วนะคะทำให้เราเนี่ยไม่หลงในวัฏสงสารที่มืดมนนะคะ หลวงพ่อจรัญน่ะนะคะท่านสอนเสมอเลยนะคะเวลาญาติโยมเนี่ยไปหาท่าน ไปปฏิบัติแก้กรรมเยอะท่านจะสอนเสมอเลยค่ะว่า วิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคือกรรมฐาน หรือการปฏิบัติภาวนานั่นเองค่ะ นะคะ คือถ้าเราเนี่ย บางคนคิดว่าโอ๊ยฉันยังอยู่แค่ขั้นพื้นฐานแบบมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะไม่ใช่คนที่แบบนุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา แค่มนุษย์ธรรมดาก็ทำได้ค่ะนะคะขอแค่ มนุษย์ผู้นั้นเนี่ยมีจิตตั้งมั่นนะคะขอแค่เรามีจิตตั้งมั่น นะคะ หมั่นสวดมนต์ภาวนาให้จิตเนี่ยจิตของเราเนี่ยติดกับพุทธคุณของบทสวดระลึกถึงความหมายดีๆของบทสวดนั้นๆก็จะส่งผลให้จิตใจของเพื่อนๆเนี่ยไม่ตกต่ำ มีกำลังใจในการแผ่เมตตาแผ่ความสว่างเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ยหมั่นทำทุกวันจนเกิดความเคยชิน เป็นกิจวัตรเนี่ยประจำวันของชีวิตของเราไปแล้วเนี่ย สุดท้ายท้ายสุด เนี่ยค่ะ คุณก็จะพบกับ ทางสว่าง นะคะทางออกของชีวิตวิบากทั้งหลายเนี่ยวิบากกรรมทั้งหลายที่มันรุมเร้า ในชีวิตของคุณเนี่ย ก็จะสลายอันตรธานออกไป จากชีวิตของคุณเองค่ะ คือหน้าไพ่ที่เอมมี่เปิดเพิ่มเติมของเพื่อนๆกองที่3เนี่ยทั้ง3ใบคือ ออกมา แล้วสื่อค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะกับ keyword ที่ได้มาตรงนี้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะปฏิบัติอย่างไรนะคะที่จะให้รอดพ้น กับบท ทดสอบ ของชีวิตในครั้งนี้ เอมี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวกองที่3นะคะสำหรับวันนี้ เอมี่ก็ขอจบการสื่อสารทั้งหมดไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ